คนไข้มีฝ้าที่ปอดจากภาพ chest X-ray ติดตามอาการมา 1 ปีแล้วยังมีความผิดปกติอยู่ มาวันนี้มาดูเคสกันครับ อันนี้เป็นภาพ chest X-ray ครับ สีดำๆเนี่ยคือเนื้อปอด สีขาวๆเนี่ยคือลักษณะที่ผิดปกติครับ อันนี้เมื่อปีที่แล้ว ตามมาอีก1ปีก็ยังเห็นตำแหน่งเดิมเลยครับ สแกนคอมพิวเตอร์ไปเนี่ยสีดำนี่คือเนื้อปอดครับ ตรงเนี้ยคือกระดูกซี่โครง ไอ้ตรงเนี้ยเกินมาครับ คุณหมอก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นเนื้อร้าย เลยส่งมาปรึกษาผมเพื่อเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจครับ หลังจากเจาะชิ้นเนื้อไปแล้วเนี่ยผมสงสัยว่าคนไข้จะเป็นกลุ่มพวกติดเชื้อมากกว่าครับ สาเหตุก็เพราะว่าเจาะออกมาแล้วลักษณะชิ้นเนื้อเนี่ยค่อนข้างไปทางด้านมีสีแดงครับ ถ้าเป็นเนื้อร้ายเนี่ยเรามักจะเห็นสีดำๆปนอยู่ครับ เพราะว่าเป็นเนื้อตายจะมีปนอยู่ในเนื้อมะเร็งร้ายด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Wow! Wow!